ค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ Atomy Shopping Mall ของประเทศนิวซีแลนด์นะคะหรือใกล้เคียงกันกับออสเตรเลียค่ะหลังจากที่บีพูดไปถึง สกินแคร์แล้วอาหารเสริมแล้วนะคะ ก็ยังไม่หมดค่ะคือสินค้าเยอะมากนะอย่างตัวนี้ก็คือเป็น Deep Pure Cleansing Oil คืออะไรนะคะก็คือเป็นตัวที่เป็นน้ำมันเอาไว้ทำความสะอาดเครื่องสำอางผิวหน้าใช้ก่อนโฟมล้างหน้านะคะก็สามารถที่จะบีบ นะคะโดยกดหัวข้างบนนะคะออกมาแล้วมันจะเป็นน้ำมันเราก็ทาที่หน้าค่ะจากนั้นเราก็นวดนะคะที่หน้าเบาๆตามแนวโพรงขนนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเช็ดนะคะด้วยเวททิชชู่หรือว่าทิชชู่ที่หรือสำลีที่ไม่มีสารฟอกขาวนะคะหรือว่าของ Atomy เขาก็จะนำพาสิ่งสกปรกออกมาซึ่งตัวนี้จะเหมาะกับคนที่หน้าที่แห้งนะคะสามารถใช้ตัวนี้ ได้นะคะก็จะมี สมุนไพรมีพืชต่างๆดังต่อไปนี้ค่ะ นะคะก็คือจะสกัดจากสารสกัดธรรมชาตินะคะของเกาหลีน่าใช้มากๆเลยอันนี้แนะนำนะคะ มีขายแล้วในนิวซีแลนด์นะตัวนี้ก็คือจะเป็น Evening Care 4 Set ค่ะตัวนี้ก็ไว้ทำความสะอาดผิวหน้านะคะวิธีการใช้ถ้าเกิดเราจะซื้อแยกเป็นขวดๆก็ได้หลอดๆก็ได้นะคะถ้าในเมืองไทยก็280 บาทต่อหลอดนะคะสมาชิกนะคะแต่ซื้อแบบเป็นกล่องจะถูกกว่าวิธีการใช้นะใช้ง่ายมากนั่นก็คือ เราต้องใช้ Deep Cleanser ก่อนนะเดี๋ยวนะคะ ใช้ Deep Cleanser ก่อนตอนหน้าแห้งๆเนี่ยค่ะเราก็ทาบนหน้าเลยแล้วก็รอจนครีมสีขาวกลายเป็นน้ำมันนะแล้วเราก็ค่อยนวดเบาๆนะคะตามแนวโพรงขน แล้วก็เช็ดออกนะคะเบาๆแล้วค่อยใช้โฟม cleanser ตีโฟมก่อนนะคะให้เป็นแบบฟอง bubble ตีโฟมนี้คือสามารถใช้พวกตะข่ายตีโฟมหรือว่ากล่องตีโฟมนะคะ คือเพื่อให้มันเป็นแบบโฟมเล็กๆแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็คือถูกับมือกับน้ำก็ได้นะคะโปะไว้ที่หน้านะสัก30วินาทีหรือว่าใครจะทิ้งไว้นานกว่านั้นก็แล้วแต่แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าเหมือนเดิม หลังจากนั้น2หลอดนี้ใช้ได้ทุกวันนะคะเช้าเย็นได้เลยหรือจะ แล้วแต่เราต่อมาคือ peeling gel ก็คือไว้ขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วใช้สัปดาห์ละครั้งหรือว่า2สัปดาห์ครั้งก็พอนะคะ หรือบางคนถ้าผิวบางมากๆก็ใช้เดือนละครั้งก็ได้อันนี้แล้วแต่หน้านะคะ วิธีการใช้ peeling gel ก็คือหน้าแห้งมือแห้งห้องแห้งนะคะพอแห้งแล้วนะเราถึงทา peeling gel ซึ่งเป็นเจลใสๆไว้ที่หน้าทาอย่างเดียวนะคะไม่ต้องนวดทาแล้วทิ้งไว้จนเขากลายเป็นน้ำมันจะเหมือนจากเจลใสๆกลายเป็นน้ำเราก็ค่อยลูบเขาเบาๆนะคะก็จะมีแบบขี้ไคลหลุดออกมา เราก็ล้างออกเน้นนะคะว่าเบาๆนะคะ หน้านะคะ พอ peeling gel เสร็จนะคะ เราก็ทำการลงครีมเช็ดหน้าให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ลงครีมบำรุงที่เราต้องการลงนะคะ พอลงครีมบำรุงเสร็จก็มาใช้หลอดสุดท้ายนั่นคือ peel off mask สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็มาสก์ทิ้งไว้จนถึงตอนเช้าเลยก็ได้ แล้วก็ค่อยลอกออกจากที่คางนะ ไม่ใช่เอาน้ำล้างนะคะ อันนี้คือรอเขาแห้งแล้วก็ลอกออกจากที่คางยกขึ้นนะคะ หรือใครจะเอา peel off mask ผสมกับสาหร่ายสไปรูลิน่าก็ได้นะคะ แล้วก็มามาสก์หน้าก็จะเป็นแบบมาสก์หน้าหน้าเขียวๆอะค่ะ เราจะซื้อแยกก็ได้นะคะ ซื้อแยกก็ได้ อันนี้จะเป็นเซตที่สำหรับไว้สปาหน้านะคะ เซตนี้ต้องมีนะ คือมันดีมาก โฟมเราถ้าเราขี้เกียจมากก็ใช้แต่โฟมล้างหน้าก็ได้ แต่ถ้าวันไหนแบบ ถ้าเราไม่เคยเอาความสกปรกใต้ผิวหน้าออกเลย แล้วเราอยากจะแบบรูขุมขนเล็กลง หน้าแบบดูดีขึ้น เอาความสกปรกออกนะ แนะนำให้ใช้จริงๆ Deep Cleanser Foam Cleanser นะคะ จะรู้เลยว่า เฮ้ย รูจมูกที่แบบว่ามีสิวเสี้ยนดำๆมันหายไปไหนหมดเนาะ ส่วนเซตนี้ก็เป็นเซตที่วัยรุ่นชอบนะคะ แต่ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ ก็คือจะเป็นเซต Hydra Hydra แปลว่าน้ำ คือเซตนี้สำหรับคนที่หน้าแห้งนะ อันนี้จะเป็นแคปซูล essence จะเป็นเจลใสๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะซึมเร็วมาก แล้วก็หอมนะ หอมธรรมชาตินะคะ จะมีตอนที่เราทาไปจะเหมือนมีเม็ดๆนะ แล้วคือเหยาะมาเสร็จเนี่ย เราไม่ต้องมาถูที่มือนะคะ ก็คือทาที่หน้าเลย ทาที่หน้าเสร็จเนี่ย เราก็ถูนิดนึง เม็ดที่เป็นแคปซูลนาโนพวกนี้ก็จะละลาย มันจะมาละลายที่ผิวของเรานะคะ แล้วก็มันจะเป็นการละลายอย่างช้าๆ แต่ไม่ใช่กองที่หน้านะ ความหมายคือมันละลายพรึบเดียวแหละ แต่คือมันจะแบบค่อยๆปล่อยความชุ่มชื้นออกมาอย่างช้าๆ ด้วยนาโนตัวนี้นะคะ พอทาขวดสูงเสร็จแล้วนะ ก็ค่อยมาทาตัวนี้ ตัวนี้ทาแล้วหน้าแบบว่าส่วนตัวนะ รู้สึกว่าขาวไบรท์ขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นครีมเบาๆ สีชมพูอ่อนๆ สีชมพูอ่อนๆนี้ไม่ใช่ใส่สีนะคะ แต่เป็นวิตามินจากธรรมชาตินะ จากธรรมชาติจริงๆ แล้วมันเป็นสีชมพูนะคะ ใช้คู่กัน ฉะนั้นใครที่ใช้เซตนี้นะคะ เซตนี้เป็น anti aging นะคะ ชะลอวัย ไม่ใช่ de aging ที่ย้อนอายุผิวนะคะ ก็คือจะช่วยเรื่องความชุ่มชื้น วัยรุ่นชอบ คือถ้าใครเนี่ยบำรุงผิวตั้งแต่วัยรุ่นนะคะ เขาก็จะหน้าเด็กอย่างนั้นแหละ คงกระพันความหนุ่มสาวนะคะ ใครมีลูกวัยรุ่นก็เริ่มให้ใช้ได้แล้วนะคะ บางคนเป็นเด็กก็เริ่มให้ใช้แล้วตั้งแต่เซตเซเลเบเบ้นะคะ ผิวลูกโตขึ้นมาเขาจะดูดี เขาจะไม่แก่ แล้วเขาจะขอบคุณแม่กับคุณพ่อนะคะ นี่ก็คือสารสกัดที่อยู่ข้างในนะคะ รวมถึงกลิ่นที่อยู่ข้างในก็คือมาจากสมุนไพรเหล่านี้นะคะ แนะนำนะสำหรับไฮด้าสำหรับคนที่แบบชอบแบบน้อยๆ อันนี้ก็คือเซตนี้2ขวดนะคะ ขายแยกด้วย ถ้าเราแค่อยากลองอันใดหนึ่งก็ได้ อันนี้จะเป็นโฟมล้างหน้าแบบเป็นโฟมสำหรับไมล์ถ้าเราเห็นคำนี้ไมล์ก็คือหมายความว่าทารกใช้ได้เลย แบบบีบหัวออกมานะคะ ก็จะเป็น bubble ฟองออกมา สามารถใช้ล้างตัวล้างหน้าได้ หรือแม้แต่คนที่เป็นสิวก็ใช้ได้ คนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆอ่ะ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะ Eco Mild คือเป็นโฟมล้างหน้า ที่แบบเขาตีโฟมมาให้แล้ว แต่ถ้าเป็นโฟม cleanser ตัวนี้ก็คือยังไม่ตีโฟมมา มันจะเป็นเนื้อครีม เราต้องมาตีโฟมเองนะคะ ซึ่งการตีโฟมนั้นน่ะก็จะเกิดกรด amino acid สดๆนะคะให้เราใช้ ตัวนี้จะเห็นว่าก็มีคำว่า mild เหมือนกัน MILD นะคะ ก็คือหมายความว่าสุดอ่อนโยน เด็กทารกใช้ได้เลยนะ สมมุติว่าเราจะเช็ดตัวลูกเนี่ย เราหรือว่าหน้าสำหรับคนที่แพ้ง่ายมาก ก็คือใช้เซตที่มีเขียนว่า mild พวกนี้นะคะ ใช้สำลีนะคะ แล้วก็ปั๊มที่หัวค่ะ มันก็จะมีน้ำสีขาวๆใสๆพุ่งออกมา ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ใช้ได้เลยนะ ไม่แสบ มันสามารถมาเช็ดเครื่องสำอางได้ก่อนที่จะใช้ Deep Cleanser Foam Cleanser นะคะ ใช้เป็นอันแรก เช็ด Eye Shadow เช็ดอะไรได้เลยนะคะ หรือแม้แต่บางทีเราไปต่างจังหวัดหรือไปที่ที่แบบน้ำเนี่ยมันทำให้เรา ขึ้นผื่นขึ้นสิวแพ้นะคะ เราก็ไม่ต้องล้างตรงหน้านะคะ เราก็ใช้ตัวนี้สำลีเช็ดเอา หรือถ้าไม่มีสำลีก็ใช้ทิชชู่เปียกไว้ทิชชู่ก็ได้นะคะ มันก็จะเช็ดความสกปรกออกมา หรือจะเช็ดทั้งตัวก็ได้นี่แล้วแต่เรานะคะ คือสมมติเป็น baby อะไรเงี้ย เราอยากจะเช็ดเขาทั้งตัวเขาอาบน้ำไม่ได้อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เช็ดได้ ส่วนประกอบที่อยู่ข้างในก็มีตามนี้นะคะ วิธีการใช้ก็คือตามนี้เลย ต่อมาก็คือตัวนี้ใช้ดีมากเช่นกัน ใช้ฉีดหน้าก่อนและหลังแต่งหน้าได้นะคะ อาบน้ำเสร็จรีบฉีดเลย ดูซีรีส์ฉีดเลย ขับรถฉีดเลยนะคะ เดินอยู่หยิบมาฉีดได้เลย ฉีดได้ all the time ฉีดได้กี่ครั้งก็ได้ ฉีดหน้า ฉีดผม ฉีดตัว ฉีดห้องได้หมดเลยนะคะ เป็น Rose Rain Mist ก็คือเป็นน้ำกุหลาบ ปกติกุหลาบเนี่ยมันแพงมากนะคะ อันนี้เป็นกุหลาบบัลแกเรียนะคะ ซึ่งเป็นกุหลาบที่มีสรรพคุณทางยาสูงนะ แล้วก็หอม ลองดูนะคะ คือส่วนมากเขาใช้กุหลาบบัลแกเรียกันอะมาทำพวกเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขวดเนี้ย เขย่า แล้วก็ฉีด มันจะเป็นละอองที่เล็กมากเลยเห็นไหมคะ ฉีดเลย แล้วหน้าก็จะชุ่มชื้น แล้วพอแต่งหน้าหรืออะไรอ่ะ มันก็จะติดทนนาน ฉีดได้บ่อยๆทั้งวันอย่างที่บีบอกนะ บางคนก็วางขวดหนึ่งไว้ที่ห้องรับแขก อีกขวดหนึ่งไว้ที่ในรถ อีกคนหนึ่งที่กระเป๋า อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ อีกคนบางทีก็ไว้ในห้องน้ำอันหนึ่ง ห้องนอนอันนึง คือนึกก็ได้เห็นได้ก็ฉีด ไว้โต๊ะทำงานอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันสามารถฉีดได้จนถึงแทบจะหมดเกลี้ยงขวดเลย มันเป็นขวดที่ออกแบบมาพิเศษนะคะ มาดู ingredient ข้างใน มันมีอะไรบ้าง มีกุหลาบนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีอะโลเวล่าว่านหางจระเข้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น คือฉีดไปหน้ามันจะแบบชุ่มชื้นมากอะฉ่ำวาว ชอบมาก แล้วก็ลาเวนเดอร์นะคะ ช่วยลดอาการคัน เป็น สมมุติเราคันอะเราฉีดเลยตรงไหนก็ตามในร่างกายของเรานะคะ ผิวก็เหมือนกัน มันก็จะทำให้ผิวของเราไม่ค่อยแพ้นะ แล้วก็มี bamboo water น้ำอยู่ข้างในเป็นน้ำไม้ไผ่นะจ๊ะ น้ำจากต้นไผ่นะ สุดยอดมาก แล้วก็มี Centella Extract ก็คือเป็นใบบัวบกนั่นเอง มันก็คือจะช่วยลด บาดแผลบนผิวของเรา รอยสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ารอยมีดโกนคุณผู้ชาย ผู้ชายก็ใช้ได้นะ ผู้หญิงก็ใช้ได้ แล้วก็มี fig fig ก็คือมะเดื่อ มะเดื่อนี่ถือเป็น superfood นะคะ ถือเป็น superfood อร่อยมาก วิปลูกด้วยนะ ใครยังไม่ได้ปลูก fig รีบไปปลูกเลยนะคะ จะมีหลายสายพันธุ์มาก แล้วก็อร่อยมาก นะคะ เป็น superfood แล้วก็มันจะช่วยลดอาการคันค่ะ นี่ค่ะ ลดอาการ dry itchiness นะคะ แล้วก็ช่วยดูแลผิว เพราะอย่างที่บอกเขาเป็น superfood ไง เรากินเข้าไปมันก็ไปบำรุงทั่วทางร่างกาย แต่ถ้าเราฉีดที่หน้ามันก็บำรุงหน้าใช่ไหม ตรงที่ปัญหานั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นะคะ ก็คือฉีดหน้าได้ ฉีดผมได้นะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ฉีดตัวได้ บางคนบอกว่า เอ๊ะ มีแบบดับกลิ่นไหม ไม่มีค่ะ ก็มีตัวนี้นะ ต่อไปก็คือ sunscreen นะคะ อันนี้จะเป็นสีขาว เป็นแบบกันน้ำ แล้วก็จะมีสีเบจ สีเบจ สีขาวกันน้ำ ถ้าราคาเมืองไทยจะอยู่ที่ 280 บาทต่อหลอดนะคะ สมาชิก แล้วก็จะมี BB ครีม BB ครีมเนี่ย 280 บาทเหมือนกันนะ ก็ใช้ได้นานมาก ก็จะช่วยปกปิดริ้วรอยได้ดีมากๆค่ะ หน้าก็จะแบบว่าสวยงาม ตัวนี้ก็จะเป็น Glow Base Glow Base ก็คือจะผสมผงไข่มุกที่แบบเอาไว้ไฮไลท์ก็ได้ หรือว่าเอาไว้ทา เป็นเหมือน primer อะที่แบบไว้กันระหว่างผิวของเรากับเครื่องสำอาง เพราะฉะนั้นตอนที่เราล้างหน้าหรือเช็ดเครื่องสำอางมันจะออกง่ายมาก แล้วมันมีผงไข่มุกนะคะ แล้วก็มีน้ำมันกุหลาบ มันเลยหอมมากอะ ใครที่ชอบดมกุหลาบนะ ซึ่งบีคนหนึ่งแหละที่ชอบดมกุหลาบ จะชอบตัวนี้มากนะคะ Glow Base แล้วก็มีตัวกันแดด SPF อยู่ด้วยนี่ตอนท้ายทาแบบนี้นะคะ นะ ตอนท้ายทาอย่างนี้นะคะ ก็คือจุดบริเวณนี้ต้องเป็นจุดที่มัน shining ใครอยากจะแบบหน้า shining ก็คือใช้น้ำแร่กุหลาบตัวนั้นนะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ในการทาหน้าก็จะ shining แบบสไตล์เกาหลีนะคะ นี่มันก็จะมีวิธีการใช้ เราเข้ามาดูในเว็บไซต์ได้นะคะ ตอนที่เราสั่งซื้อค่ะ เข้ามาดูได้ จะเป็นสีชมพูอ่อนๆอย่างนี้แหละ แล้วก็หอม คือหอมแบบน้ำกุหลาบอะ มันหอมแบบมีเสน่ห์มากเลยนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น lip glow lip glow เนี่ยก็คือจะเป็นลิปเหมือนลิปมัน แต่ว่าจะมี tint ของกุหลาบ เป็นสีจากกุหลาบนะคะ มี SPF 15 ด้วย คือหลายคนนะกันแดดเฉพาะที่หน้าไม่กันแดดที่ปากนะ ปากก็ดำนะ <laughs> นี่พูดถึงตัวเองด้วย ตั้งแต่เด็กเนี่ยเราไม่มีใครบอกนะ เราไม่มีใครบอก เพราะฉะนั้นเจอเด็กเนี่ยต้องรีบแนะนำเลยนะคะ เขาก็จะมีการป้องกันแดด แต่ว่าแดดก็คือแค่ 15 นะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มความชุ่มชื้นด้วยน้ำมันต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีชิ้นจากกุหลาบนั่นเอง สีเนี่ยก็จะเปลี่ยน ถ้าเกิดเราชอบสีอ่อนๆก็ทารอบเดียว ถ้าเราอยากได้สีเข้มขึ้นเราก็ทาสัก 2-3 รอบนะคะ สีก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิร่างกายของคนคนนั้นนะคะ ใช้เสร็จก็เช็ดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีแบบไม่มีสี ตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีสีเน้นการบำรุงนะคะ ใครชอบตัวนี้ก็เลือกลิปตัวนี้ ค่ะ ใครสนใจสมัครสมาชิกนะคะ ฟรีนะคะ